คืนนี้แต่ว่าไม่ได้นึกถึงว่าเขาไม่ได้
จริงๆซื้อไว้ที่บ้านเยอะแม่มา
ซื้อมาเป็นครึ่งโหลจากแมคโครของบ้านไม่ได้นึกถึงมันหลายอย่าง
มันมา
ก็ซื้อมาจากโน่นนั่นแหละซื้อขวดใหญ่
อ๋อ
นะคะรองนายกสุเทพแล้วก็ท่านผบ
เป็นยังจังสิ
เป็น
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ยังพูดไม่ได้
ไบรอัน
การของคุณจตุพรเนี่ยเป็นเท็จนะคะทุกคนยืนยันว่าเป็นเท็จ
โอ้ยชื่อ ชื่อฝรั่งด้วยสิ
ประกาศ
แทนที่จะ
ความรับผิดชอบอย่างไร
แทนที่จะ Sunday
เอาใส่ถุงไว้
Tuesday อะไรเงี้ย
ข้อมูลที่ได้มาจากตำรวจแตงโมเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าเป็นข้อมูลที่จริงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น 23 ธันวาคม
แล้วเคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ไหมคะ
วันหลังจากที่มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็จะเป็นวันที่คุณจตุพรเนี่ยบอกว่าจะแถลงหรือแฉข้อมูลสู่สาธารณะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยเป็น 10 สำนวน 10 เรื่องนะคะ
เป็นหูน้ำหนวก
เป็นหนอง
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าข้อมูลเดียวกันนี้เนี่ยอยู่ในมือคุณทักษิณ
ก็หอมเขาไง
แล้วก็สำนักงานกฎหมายอาวุธแบ่งไปร้อง
ตอนแรกไม่เห็นหรอก
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
นอกจากนั้นก็ยังอ้างอิงว่า
ต้องไปนู่น
กล่าว
ไปภูขันมั้ง
ความพยายามกดดันแทรกแซง
ตัวเมืองเลยเนาะ
หมอนี่ไม่ไปหรอก
คนตำรวจอักษรย่ออ่างที่หวังเติบโตในอาชีพราชการทางรัฐ
เดี๋ยวเป็นอันตรายเด็กเล็ก
ให้
ดูผมสีทองไหมนะคนหล่อๆเนี่ยตัวใหญ่เหมือนบิวตี้อ่ะหัวใหญ่เขาเช็ดไปแล้วเหลือนิดเดียว
ถ้าจะโยงไป
เมื่อกี้เยอะเลย
เสื้อแดงเนี่ยนะคะคุณธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยบอกนะคะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็จะรวบรวมข้อมูลสำนวนที่ทนายความของคุณทักษิณทำขึ้นเนี่ยนะคะ